ครั้งนี้เราจะไม่หยุดให้ได้ เรามาอยู่กับ My Hero เราจะมาเล่นตัวละครเดิม ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะ พลังสีม่วง นั่นก็คือตัวใหม่นะทุกคน ที่จริงก็อัปเดตมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมให้ดูทุกสกิลแล้วเหลือแต่สกิล 4 มันกดไม่โดน เราจะมาเก็บ ulti ก่อน ตอนนี้ผมเก็บ ulti ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็จะได้ ulti แล้ว ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นสกิล 4 ใช่ไหมครับทุกคน มาเดี๋ยวผมให้ดูเลย เออ เอาใหม่ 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 นี่นะสกิล 4 ไม่โดนอีกแล้วว่ะ เดี๋ยว เนี่ยสกิล 4 ได้แล้ว มันไม่โดนอะ มันต้องใช้ระยะไกล แต่ประมาณนี้นะ ต้องประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ นี่สกิล 4 เป็นอย่างนี้นะทุกคน สมน้ำหน้า มาตอนนี้ก็จะได้ ulti แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียว ทุกคนเราได้ ulti แล้ว เดี๋ยวเรามาดูฟีนิกซ์สกิล 2 ก่อน เป็นการหนึ่งหัวนะ เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู ดูเต็มๆ เรามาเปิด ulti กัน นี่คือเพื่อนผมนะ ได้แล้วนี่นะทุกคน นี่เป็นไงทุกคน สกิล 4เท่ไหมทุกคน มันเท่มากเลยอ่ะ มันเฟี้ยวมากทุกคน เราต้องใช้ระยะไกลหน่อย มันถึงจะโดนนะทุกคน สกิล 1 สกิล 2 สกิล 3เคยใช้ไปแล้วนะทุกคน เป็นไงทุกคน โคตรเฟี้ยวอ่ะ มันเฟี้ยวเกินอ่ะ มันมีแบบให้กดด้วยนะ ถ้าเป็นในคอมอ่ะ มันจะกด E ตัวอะไรเป็นภาษาอังกฤษอันนั้นแหละ เป็นไงทุกคน มันเฟี้ยวมากเลยอ่ะทุกคน ทุกคนลองดูนะ ทุกคนจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าสกิล ulti อ่ะแม่งเก็บโคตรยากเลย มันเก็บยากมากเลยนะจริงๆ อันนี้ผมใช้บอทไปสี่ตัว โอ้โห เกือบ 10 นาทีเลยอ่ะ มันเฟี้ยวมากเลยอ่ะทุกคน มันเฟี้ยวมากเลยนะทุกคน สกิล 1 เป็นการดึงนะ เลือดกระจาย สกิล 3เป็นเคาน์เตอร์ แต่ว่าสกิล 4เราดูไปแล้วใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ เราแค่ทำต่อ เพราะว่าคลิปที่ผมรีวิวตัวนี้ไปอ่ะ มันใช้สกิล 4โคตรยากเลย แต่ตอนนี้ผมรู้จังหวะแล้ว จังหวะก็คือเราต้องอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหม เราต้องอยู่ประมาณตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเดิน แล้วก็หมุนหมุน แล้วก็หาจังหวะได้ใช่ไหม แล้วก็เตะเลย แล้วก็จับหัวใช่ไหม แล้วก็เข้า cutscene เลย แต่ว่า cutscene มันมีสองแบบนะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ ขอตัวเก็บอันติก่อน ผมเก็บจนปวดมือมากเลยตอนนี้ มา เราได้อันติแล้ว มอบพลังให้ฉัน มอบพลังให้ฉัน โอเคได้แล้ว นี่นะอีกแบบหนึ่ง นี่ครับมันมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือแบบอยู่ตอนตึกอะแล้วก็ทำลายตึกให้หมดเลย แบบที่สองมันเหมือนซุยริวอะแบบที่สองตอนที่มันกำลังจะจบอะมันเหมือนซุยริวมาก อันนี้เหมือนนะ เหมือนมากเลย เหมือนซุยริวอะเนี่ยท่าที่สองอะมันเหมือนซุยริว หมายถึงเข้าคาซีนนะ ไม่ใช่ท่าที่สองแบบนี้ อันนี้คือมั่วเลยนะเนี่ยอ๋อดีใครดูทันบ้างผมดูไม่ค่อยทันเลย เพราะผมกดอันนี้อยู่อะผมกดที่มันวงกลมอะที่เขาให้เอามือกดอะกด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  แต่ผมกดไม่ทันบ้างนะ จนบอทเหลือเลือดอยู่ 20%อะแสดงว่ามันลดประมาณอะไรวะ ประมาณ 80%มั้ง โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แล้วตัวกูเป็นอะไร โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรไปดูกันเลย